เข้าเทศกาล Easy E-Receipt นะคะ ทุกครั้งเลยครูก็จะต้องมานั่งคิดนะว่า เวลาที่ซื้อของนะแล้วมันสามารถเป็นค่าใช้จ่ายกิจการได้ จะเอาเข้าเป็นของกิจการก่อนดี หรือจะเอาเข้าเป็นส่วนตัวใช้สิทธิ์ E-Receipt ดีนะคะ ตอนนี้เราก็ต้องมาเลือกกันนะว่าของในตะกร้านี้อะไรที่เราจะเอาเป็นส่วนตัวหรืออะไรที่จะเป็นกิจการของถ้าสมมติว่า เป็นของที่สามารถเป็นค่าใช้จ่ายกิจการได้พี่เชนมองว่ายังไงคะ
ก็ไปเป็นค่าใช้จ่ายกิจการก่อนก็ได้เพราะว่าเราก็จะเป็นอ่ารายจ่ายของกิจการแล้วมันก็จะเคลมภาษีซื้อมันก็จะมีประโยชน์เพราะว่า คือคือมันก็ต้องแล้วแต่กิจการเพราะว่ากิจการเนี่ยมันเป็นพวกกิจการด้านบริการพอกิจการด้านบริการเนี่ยมันจะหาต้นทุนเนี่ยค่อนข้างลำบากพอเราหาต้นทุนค่อนข้างลำบากและพอมันมีต้นทุนอันนี้โผล่ขึ้นมามันก็ควรที่จะมาใช้ตรงเนี้ยเพื่อจะได้เป็นรายจ่ายของกิจการและก็เคลมภาษีซื้อได้เนาะ
โอเค ก็คงจะตอบคำถามของหลาย ๆ คนแล้วนะคะว่าเอาไปเป็นของกิจการก่อน เพราะว่าได้ลดทั้งค่าใช้จ่ายแล้วก็ลดทั้งภาษีซื้อด้วยนะคะ ก็จะคุ้มกว่าแล้วก็ที่เหลือค่อยเข้าไปในชื่อของส่วนตัวนะคะ
เห็นไหมคะ แค่เพียงคุณรู้ทำให้เรื่องการเงินรอบๆตัวกลายเป็นเรื่อง ง่ายๆนะคะ บ๊ายบาย
เรื่องเงินเรื่องง๊ายง่าย